วันนี้วันที่ 24 เดือนมิถุนา ปี 63 ย้อนไปเมื่อ 88 ปี ก็เป็นวันที่ 24 มิถุนา 2475 คนไทยต้องรู้จักพ.ศ.นี้ 2475 เปลี่ยนจากระบอบกษัตริย์มาเป็นระบอบไปหย่อนบัตรเลือกตัวแทน แต่ประเทศไทยไม่ได้เข้าเป้าอย่างที่ต้องการให้ประเทศเป็นประเทศประชาธิปไตย แต่กลายเป็นประเทศเผด็จการสืบต่อกันมา 88 ปี จนถึงทุกวันนี้ จนคนรุ่นนี้รุ่นเนี่ยที่ผมเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่เหมือนกันนะฮะถึงแม้จะอายุ 65 แล้ว แต่วิธีคิดก้าวหน้ากว่าก้าวล้ำกว่า จึงมาประกาศนะครับ ปฏิวัติประเทศไทย อีกรอบหนึ่ง เหมือนกับที่ 2475 ปฏิวัติมาเสียของ 88 ปี จนกระทั่งทุกวันนี้ก็ยังเสียของอยู่ ภาพที่เห็นการเมืองไทยที่ทุกคนรับรู้ แม้แต่สื่อก็รู้ ว่าประเทศมันเสียของ <laughs> เสียของที่เรียกว่าขำหัวเราะได้เลยฮะแบบที่เรียกว่าดูถูกดูแคลนได้เลย เพราะว่าประเทศไทยเราเป็นประเทศไทยตัวปลอม ปลอมมาถึง 88 ปี ไม่ได้เป็นประเทศไทยตัวจริงฮะแต่ใช้การกล่าวอ้างยืนยันตำแหน่งที่ตั้งถูกต้องใช่ตรงนี้เป็นประเทศไทย แต่หัวจิตหัวใจไม่ใช่ประเทศไทยตัวจริง เป็นประเทศไทยตัวปลอม ปลอมตั้งแต่เริ่มสร้างอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนั่นแหละครับ ก็ปลอมมาเลยฮะปลอมอย่างยิ่งใหญ่ หลอกแม้กระทั่งคนในประเทศ หลอกต่างประเทศอีกต่างหากนั่นคือประเทศไทยกระทำกับโลกใบนี้นะครับ ดังนั้นผมจึงต้องมาประกาศในวันที่ 24 เหมือนกัน 24 เนี่ยมิถุนาแต่เป็นปีพ.ศ. 63 2563 ห่างจากจุดเริ่มต้น 88 ปี ซึ่งมันทำให้เห็นชัดเจนแล้วว่าล้มเหลวไม่เป็นท่า และมันถึงเวลาที่จะต้องปฏิวัติกลับคืนแต่ไม่ได้ไปเป็นระบอบ สมบูรณาสิทธิราชย์ เพราะว่าอดีตคุณไม่มีทางที่จะต่อให้สร้าง time machine คุณก็กลับไปไม่ได้ <laughs> ไม่มีทาง เพราะนั้นจะไม่มีระบอบสมบูรณาสิทธิราชในอนาคตอีกข้างหน้าต่อไป แต่มันจะเป็นระบอบใหม่ นะ ที่ประชาชน ปกครองตนเองเลยปกครองตนเอง และประเทศไทยจะเป็นต้นแบบ และนี่คือการปฏิวัติ อีกครั้งหนึ่งของประเทศไทยหลังจาก 245 ที่ล้มเหลว มา 88 ปี คราวนี้คนรุ่นใหม่หัวใหม่ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่ถ้าหัวสมัยใหม่ก้าวหน้า พร้อมที่จะไปในยุค AI ไปเป็นประเทศไทยตัวจริง ในยุค AI นะครับพุ่งทะยานไป อย่างรวดเร็ว นะภายใน1ปีเนี่ยเราจะพุ่งทะยานไปเลยนะครับ ก็เลยต้องมา นั่งคู่กับรถบิ๊กไบค์เพราะมันพุ่งทะยาน ได้เร็วไวนะครับ เราจะพัฒนาประเทศเรา อย่างเร็วไวไปเป็นชาติมหาอำนาจ นะฮะต้องใช้ยุทธยานที่เร็วไว นะ เป็นชาติมหาอำนาจด้านกัลยาณมิตรนะฮะ คราวนี้โลกเข้าสู่ยุคใหม่ ไม่ใช่ยุคเก่าอีกแล้ว ชุดความคิดเก่าๆเอามาใช้ไม่ได้ ใครที่ยึดถือความคิดเก่าๆเอามาใช้ไม่ได้นะครับ เช่นยึดว่าคณะราษฎร วันที่ 24 มิถุนายนนี่โอ้อุตสาห์ช่วยเหลือประเทศนะครับ พูดเท่เลย <laughs> คนพูดเนี่ยผมจะบอกให้นะ พูดกันเป็นเสียงตกล่องพูดในเรื่องเก่าๆพูดเป็นเหตุการณ์ แต่ไม่มีใครไม่มีคณะไหนที่จะมาบอกว่า หลักวิชาที่ถูก มันควรจะต้องทำแบบนี้ ไม่ใช่ปล่อยไปตามแบบนี้แล้วก็เอารายงานเอาเหตุที่ปล่อยไป ตามกิเลสของผู้นำทั้งหลายในยุคนั้นแล้วมารายงานเป็นประวัติศาสตร์ แล้วแถมรายงานแบบเท่ๆซึ่งประชาชนยุคใหม่ฟังแล้ว เขาดูดีเลยอะทั้งที่เขาเนี่ยแหละทำผิดกับประเทศ <laughs> กลับไปดูดีดูเป็นฮีโร่โอ้ดูน่าเชื่อถือเลย ไร้สาระไร้สาระครับไร้สาระมากเลยนะครับไม่น่าเชื่อถือเลย ไม่น่าศรัทธาเลย ทุกคนเคยเป็นวัยรุ่น นะ วัยรุ่นต้องห้าวต้องเนี่ยพุ่งทะยานอย่างนี้ แต่วัยรุ่นในยุคนั้นก็เหมือนกัน เขาส่งให้ไปเรียนหนังสือ กษัตริย์ส่งให้ไปเรียนหนังสือครับ แต่เนื่องจากไปเรียนแล้วได้รู้ว่าโอ้ มันช่างน่าหอมหวนเหลือเกินนะวัยรุ่นมันมีโลกที่ต้องผจญภัยอะ โลก adventure เมื่อได้อ่านเรื่องราวการปฏิวัติการล้มกษัตริย์ เปลี่ยนกัน ราชวงศ์นั้นราชวงศ์นี้สายนั้นกษัตริย์กับสายนี้โอ้ล้มกันสนุกสนานเลย ก็เลยตื่นเต้นอยากจะเปลี่ยนแปลงประเทศไทยบ้างเพราะว่าโลกกำลังเข้าสู่ยุค การล้มกษัตริย์แล้วเป็นระบบ การเลือกตั้ง ก็เลยขอร้อนวิชากันเด็กวัยรุ่นก็ร้อนวิชากัน ก็อยากจะเอามั่งนะครับแล้วทั้งที่ร.7ก็ประกาศอยู่แล้วร.7เขาเป็นผู้ใหญ่ศึกษามาแล้วเขารู้อยู่แล้วประเทศเนี่ย นะจะต้องเป็นประชาธิปไตยกษัตริย์ก็เตรียมแล้วก็เตรียมมอบประชาธิปไตยให้ประชาชนอยู่แล้วเขารู้อยู่แล้วรู้มาตั้งแต่ร.5ส่งต่อร.6รับช่วงต่อมาก็ร.7ร.7จะทำอยู่แล้วภายใน 2-3 เดือนเนี่ยก็จะประกาศอยู่แล้วนะไม่นานไม่ไกลหรอกไม่ไกลก็ไม่เกินปี ไกลสุดก็ไม่เกิน2 ปีนะมันก็ไม่ไกลหรอกในยุคนั้นนะ แต่ว่าการที่จะประกาศเป็นประชาธิปไตยนะมันต้องให้ประชาชนได้รู้หลักประชาธิปไตยก่อน ถ้าไม่รู้หลักประชาธิปไตยก็เท่ากับยื่นอาวุธร้ายแรงให้กับประชาชนแล้วในที่สุดมันก็จะเป็นแบบที่เราเป็นมาทุกวันนี้ เป็นชาติป่วยแห่งเอเชีย ที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้แหละครับก็เพราะประชาชนยังไม่รู้เรื่องประชาธิปไตยเลย เสร็จแล้วก็ไปทำ โดยเด็กวัยรุ่นนะ วัยรุ่นนั่นแหละ ห้าวอ่ะเห็นฝรั่งทำล้มกษัตริย์ล้มเจ้า แล้วก็อยากเป็นมั่งอยากทำมั่ง <laughs> ผลเป็นไง ประชาชนยังไม่รู้เรื่องเลยอ่ะประชาธิปไตยมันจะไปได้ยังไงก็เท่ากับ ทำร้ายประเทศอ่ะ จะเป็นฮีโร่ได้ยังไง จะไปสรรเสริญได้ยังไง แถมพูดด้วยนะ ถ้าไม่ปฏิวัติตอนนั้น มันจะรุนแรงยิ่งกว่าหนักยิ่งกว่าเดิมอีก มีพูดอย่างนี้ด้วยนะ ถ้าให้พระมหากษัตริย์ทำนะ มันจะไม่มีเลยไอ้ที่เขาบอกว่า ถ้าไม่ทำวันที่24 มิถุนา เลยมาแล้วประชาชนมันจะคุกรุ่นมันจะถูกเล้าแล้วในสุดมันก็จะ เป็นแบบปฏิวัติ ใช่ ใช่ตามที่เขาพูดนะ ใช่แน่นอนถ้ากษัตริย์ไม่ทำนะ แต่กษัตริย์ประกาศชัดเจนประกาศแล้วออกข่าวออกทีวี ออกหนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทม์ประกาศไปยังประเทศต่างๆเยือนประเทศต่างๆก็บอกกันแล้วว่าจะสร้างประชาธิปไตย อย่างนี้ทำให้กษัตริย์ขายขี้หน้าฉีกหน้ากษัตริย์เขาจะทำให้อยู่แล้ว แล้วศึกทะลึ่งมาชิงสุกก่อนหามทำไม ฮะเด็กวัยรุ่น ใส่2475เสือกมาทำไมต้องใช้คำว่าเสือก ไม่ใช่ว่าดีนะไม่ใช่ว่าทำแล้วมันไม่ต้องรอให้มันสุกงอมจนกระทั่งไปล้ม เพราะช่วงที่กษัตริย์เขาอยู่เขาให้ความรู้ไปเรื่อยๆเมื่อมีความรู้ประชาชนจะไม่ไปทำอย่างไอ้ฝรั่งเศสมันทำหรอกมันจะไม่ทำหรอกไม่มีจลาจลไม่มี ล้มกันบ้าเลือดฆ่ากันตาย แบบ กิโลตินอะไร ไม่เป็นเช่นนั้นอย่างที่เขาตั้งข้อสมมติฐาน เป็น เขาเรียกเป็นอะไร เป็นสมรู้ร่วมคิดนั่นเองนะฮะเพราะนั้น ประชาชนที่เป็นเด็กรุ่นใหม่ไม่รู้แล้วฟัง คนที่ศรัทธาสายปรีดีพนมยงค์เขาก็จะ โอ้เป็นฮีโร่ของเขาเลยอะทั้งที่ เป็นตัวร้ายเป็นตัวระยำใช้คำว่าระยำได้เลยอัปปีต่างหากนะครับ เสือกทะลึ่งอ่ะเสือกทะลึ่งอ่ะต้องเขาแจ้งให้ทราบวันนี้ที่24 มิถุนายนไงวันเปลี่ยนการปกครอง เพราะฉะนั้น ก็เลยต้องพูดให้ฟังว่าตอนยุคนั้นอ่ะวัยรุ่นมันเป็นแบบนั้น ก็เข้าใจ มันถูกเล้า ทั้งประวัติศาสตร์ ทั้งสถานการณ์จริงที่เขาไปอยู่ ก็เลยอยากเปลี่ยนการปกครองประเทศไทยก็เลยเปลี่ยนทั้งที่กษัตริย์เขาจะทำอยู่แล้วรอ7ดันทะลึ่งไปชิงสุกก่อนห่างไปทำซะก่อน คุณไม่ต้องไปมาอ้างหรอกว่าถ้ากษัตริย์ไม่ทำแล้วมันจะรุนแรง เพราะเขาทำอยู่แล้วอ่ะแล้วก็ให้เรียนรู้อยู่แล้ว แล้วหลักวิชาที่ถูกหลักนะฮะประเทศไทยจะไม่เคารพหลักวิชานี่แหละสิ่งที่คนไทยพลาดอย่างมหันต์พลาดอย่างที่เรียกว่า เจ็บแล้วไม่จำอีกต่างหากพลาดแล้วก็ไม่จำด้วยนะ เพราะหลักวิชาที่ถูกนี่แหละ ถ้าคุณไม่ทำตามหลักวิชาถูกคุณก็ชิบหายมันก็ชิบหายกันเยอะเนี่ยหากันยังไม่เจอเลยชิปอันนั้นนะครับ แล้วก็ออกเรือไป ออกอ่าวไปใหญ่เลยไปไกลกันเลย นะครับเพราะชิปมันหายไป ก็คือไปไหนอ่ะ ไปอย่างที่ประเทศเป็นอยู่ถึงวันนี้แล้วคนไทยก็ถามตัวเองว่า ประเทศไทยเดินมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร ก็นี่ไงชิปมันหายไป เรือมันแล่นออกไปสักไกล ไปจนกระทั่งคนบนเรือนั่นแหละก็คือประชาชนทั้งประเทศนั่นแหละ ถามตัวเองว่าเฮ้ย เราแล่นเรือมาถึงจุดนี้ได้อย่างไรจุดที่รัฐสภาเป็นแบบนี้อย่างทุกวันในปี247ในปี 2506 เอาแต่60มานะถึง63นี่คุณก็เห็นแล้วว่า ก่อนหน้านั้นก็เละกันอยู่แล้วอ่ะ ประเทศไทยเดินถึงจุดนี้ได้อย่างไร และนี่แหละครับคือประเทศไทยถูกปลอมไงเพราะคุณไม่ได้ทำตามหลักวิชาที่ถูกต้องประเทศก็จะเป็นอย่างนี้เละมาตั้งแต่2475 แค่2475ถ้าคุณแน่จริงถ้าคุณถูกต้องถ้าคุณดีเลิศนะในคณะคุณคณะราษฎรก็จะไม่ปฏิวัติกันเองหรอกเอาแค่นี้คุณจบแล้ว นะฮะไอ้พวกสายปรีดีพนมยงค์ทั้งหลาย แค่นี้ก็จบแล้วนะ ไม่ได้เรื่องพูดง่าย ล้มเหลวไม่เป็นท่าไม่น่าสรรเสริญไม่น่าเป็นฮีโร่ นะ เพราะฉะนั้นสมควรถูกประณาม อย่าเป็นเยี่ยงอย่าง และต่อไปนี้ จะเป็นการปฏิวัติเหมือนพวกนั้นแหละแต่คราวนี้ไม่ใช่วัยรุ่น ผมอายุ65แล้วไม่ใช่วัยรุ่นแน่นอน <laughs> นะ65แล้ว ศึกษามาเข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วจึง มาออกแบบประเทศไทยใหม่เพื่อ คราวนี้ไปสู่ยุค AI มันไม่เหมือนกับยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมไอ้สมัยนู้นปฏิวัติมาเพื่อสู่ยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม ยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมจบไปแล้ว คราวนี้สู่ยุค AI คุณจะไปยังไงยุค AI ยุค Data ยุคที่มีข้อมูล ยุคที่คุณช้าไม่ได้ ยุคที่มีแพลตฟอร์มเจ๋งๆ จะไปยังไง ไม่มีใครให้คำตอบประเทศไทยได้เลย ฮะไม่มีรัฐบาลตู่ก็ไม่มี ทหาร ก็ไม่มีฮะ ดังนั้น ผม มาทำหน้าที่ นะฮะเป็นนักปฏิวัติ ซึ่งนักปฏิวัตินี้ มีครบเครื่อง การที่แก้ปัญหาประเทศชาติ ที่เป็นปัญหาหนักสาหัสสากรรจ์ หรือยุ่งเหยิง นะครับ เราต้องใช้เฉพาะบุคคล special ด้านเท่านั้นเอง มันจึงจะ ได้การแก้ที่ตรงจุดตรงจุดที่มันเป็น นะครับ ดังนั้นก็จะต้อง ใช้นัก ปฏิวัติที่เป็นเฉพาะทางเฉพาะทางนะฮะ มันจึงจะแก้ตรงจุด เพราะว่า เขามีครบเครื่องคำว่าครบเครื่อง มีตั้งแต่ทฤษฎี นะ ทฤษฎี จุดยืน ยุทธศาสตร์ ยุทธวิธี แผนปฏิบัติ 1 2 3 นะครับ แล้วก็นวัตกรรมที่มารองรับ นะแบบนี้ มันมี อยู่ในนักปฏิวัติ และนักปฏิวัตินั้นเป็นนักปฏิวัติเปลี่ยนยุคสมัย เปลี่ยนยุคสมัยนะฮะ แล้วโอกาสที่จะเจอ ยากมาก จะเจอก็ต่อเมื่อ มีเหตุการณ์ปรากฏ และจึงจะมี บุคคลแบบนี้เกิดขึ้นนะครับนั่นแหละ วันนี้เหตุการณ์ปรากฏแล้ว ปรากฏที่เป็นคำถามไง ท่านถึงได้ถามว่าเอ๊ะ ประเทศไทยเดินมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร นั่นแหละครับ คราวนี้เราก็จะมาดูกันว่า ไอ้จุดที่จะต้องแก้ไข มีอะไรนะครับเพื่อ ไปเป็น ชาติมหาอำนาจในยุค AI จำไว้นะครับโจทย์ที่1จะออกจากวงจรอุบาท ที่เป็นมา88 ปีได้อย่างไร วงจรอุบาท ที่คณะราษฎรทำเสียของมาเป็นเวลา88 ปี จนประเทศ ป่วย มาถึง88 ปีเนี่ยยังไม่มีใครพาออกได้เลยทุกวันนี้ก็ยังอยู่ในวงจรอุบาท ไปไม่เป็นเดินไม่เป็นเหมือนคน เป็นโรคอ่ะมันเดินไม่เป็นอ่ะเดินกระโผกกระเพกอ่ะมัน ไม่เดินไม่ smart อ่ะ นะครับเดินไม่เป็นฮะแต่ทำอย่างไรก็ว่าหายป่วย ออกจากไอ้โรค แล้วแข็งแรงแข็งแกร่ง แข็งแกร่งเลยนะแข็งแกร่งแล้วก็ ไปมีอำนาจมีกำลังอ่ะก็กลายเป็น ชาติมหาอำนาจ ในยุคอะไรยุค AI ไม่ใช่ยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมยุค AI ยุคที่ประเทศไทยไม่ได้มีความเชี่ยวชาญด้าน AI แต่จะไปเป็นชาติมหาอำนาจ ในยุค AI แต่มหาอำนาจที่ประเทศไทยจะไปเป็นนั้น ไม่ใช่ไปเป็นมหาอำนาจทางด้าน ปัญญาประดิษฐ์ แต่ปัญญาประดิษฐ์จะมารับใช้ ฟังดีๆปัญญาประดิษฐ์จะมารับใช้ครับ ทีนี้จะเป็นมหาอำนาจแบบไหนล่ะปัญญาประดิษฐ์จึงจะมารับใช้ ก็ต้องเป็นมหาอำนาจด้านกัลยาณมิตรครับของโลกดังนั้นก็จะเกิดกลุ่มประเทศใหม่ที่เรียกว่า กลุ่มประเทศ ที่มีสมาชิกเป็น ชาติกัลยาณมิตรนั่นเองก็เกิดกลุ่มชาติใหม่นั่นเองนะครับ นี่คือ บทบาท เส้นทาง อัตลักษณ์ตัวตนของประเทศไทย ตัวจริง ที่จะแสดงต่อเวทีโลก ด้วยการประกาศเป็นชาติ มหาอำนาจด้านกัลยาณมิตรของโลกและประกาศรับสมัครชาติสมาชิก ทั่วโลกเลย นี่คือ บทบาทที่คนไทยจะไปเป็น ฟังแล้วงงกันทั้งประเทศใช่ไหมครับ นั่นแหละครับ คือตัวตนประเทศไทยที่แท้จริงและใช้คำว่าโอลี่เท่านั้นไม่มีทางอื่น ไม่มีประตูอื่นประตูอื่นไม่ใช่ทางออกประเทศไทยและไม่ใช่ทางไปเกิด ถึงออกไปก็ไม่ใช่ประเทศไทยอยู่เดียวคุณออกมาคุณต้องเป็นชาติมหาอำนาจเท่านั้นเมื่อออกจากวงจรอุบาท นี่คือโจทย์ ที่จะออก และก็เกิดใหม่ เป็นตัวตนประเทศไทยที่แท้จริงที่มีบทบาทรอไว้เรียบร้อยแล้ว ชาติมหาอำนาจกัลยาณมิตรของโลก จะทำได้อย่างไร ขอเชิญเข้าเรียนรู้ คลิปวิดีโอ ที่เปิดตัววันที่ 24 มิถุนายน 2563 เพื่อปฏิวัติประเทศไทย อีกครั้งหนึ่ง นะ คราวที่แล้วปฏิวัติ ระบอบสมบูรณาสิทธิราชย์ คราวนี้ ปฏิวัติระบอบเผด็จการฮะ พอระบอบเผด็จการมันเริ่มตั้งแต่ ปฏิวัติ ระบอบกษัตริย์ แล้วก็เป็นระบอบเผด็จการสืบเนื่องมาตลอดจนทั้งถึงปัจจุบันนี้เป็นเวลา 88 ปี คราวนี้จะถูกปฏิวัติ ย้อนกลับไปเหมือนกรรมโดนกรรมบ้าง นะ กรรมตอนตามสนองว่างั้นเถอะกรรมติดจรวดเหมือนบิ๊กไบค์อะวิ่งกระฉูดเลยอย่างเงี้ยคราวนี้ แต่ก็นานเหลือเกินโอ้88 ปีไม่ใช่กรรมติดจรวดแล้วครับแต่ว่าจะปฏิวัติภายใน ปี 63เนี่ยที่เหลืออยู่ 7 เดือนเนี่ยด้วยการ ตามรอย การกู้ชาติของพระเจ้าตากสองนั่นเอง ใช้หลักสูตร นะฮะ หรือแนวทางของ พระเจ้าตากสองนั่นเองมากู้ชาติ นะ เป็นอย่างไรก็ขอเชิญเข้าดู คลิปวิดีโอการกู้ชาติของพระเจ้าตากสองในยุค AI ว่าจะทำอย่างไรนะครับทำอย่างไรก็เชิญเข้าดูเอาละ วันนี้วันที่ 24 ก็ได้เห็นแล้วนะครับว่า ประเทศไทยมันเสียเวลามา 88 ปี นะครับแล้วมันก็ต้อง งานเลี้ยงต้องมีวันเลิกลาเพราะฉะนั้น ไอ้มรดกของคณะราษฎรที่ทำมาก็ถึงเวลาที่จะต้อง เลิกลานั่นเองหมดอายุ expire ไม่ใช้ต่อไปแล้ว นะครับ ก็จะเกิดการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งของประเทศไทย อย่างยิ่งใหญ่เหมือนนั่นแหละ ฮะคราวนี้ไม่ใช่คณะราษฎรที่มี100 กว่าคน แต่คราวนี้เป็นราษฎรเหมือนกันแต่เป็นราษฎรที่เป็นแบบ มหาราชประชาชนทั้งประเทศเลยซึ่งมีอยู่เต็มไปหมดทุกๆตำบล ทุกตำบลมีราษฎรอยู่และราษฎรในแต่ละตำบลนั่นแหละ เขาจะเป็นผู้ปฏิวัติเอง นะเป็นผู้ปฏิวัติเอง ปฏิวัติอย่างไรก็เข้าดูคลิป นะ ของ นักปฏิวัติที่ทำคลิปเอาไว้ให้ท่านได้ดูแล้วทุกๆตำบลก็ไปทำ เพราะทุกๆคน ผมได้ให้กระสุนไปแล้ว กระสุนนะฮะ แต่ไม่ใช่กระสุนที่ใช้ ยิงคนให้ตายแต่เป็นกระสุน นะฮะ ที่เป็นเม็ดเงินกระสุนที่เป็นเม็ดเงินและเม็ดเงินเนี่ย แม้แต่ผีเนี่ยเราก็จ้างให้มันโม่แป้งได้ ดังนั้นเม็ดเงินเนี่ย คน ก็ต้องถูกจ้างเหมือนกัน จ้างให้เป็นอะไร จ้างให้เป็นคนไทยตัวจริงฮะ หลังจากที่เป็นคนไทยตัวปลอมกันมา88ปี เพราะนั้นเม็ดเงินที่จะจ้างให้ท่าน ไปทำ หน้าที่เป็นคนไทยตัวจริงครับ เป็นได้อย่างไร เข้าดูคลิปวิดีโอ ที่ทำไว้ให้เตรียมไว้ให้แล้วขอเชิญ ดูคลิปเป็นตอนๆไป ซึ่งการดูคลิปนี้ ให้คิดว่าคือการทำมาหากิน เหมือนท่านทำมาหากินอ่ะเช้าไปทำงานเย็นกลับบ้าน เดือนหนึ่งได้เงินเดือนมากินเดือนชนเดือนหมดแล้วแต่ละเดือนไล่ล่าเพราะแต่ละเดือนเงิน ปลายเดือนไม่พอ นั่นคือสภาพที่เป็นอยู่ ซึ่งมันจะไม่เกิดอีกต่อไปแล้ว นะ เพราะท่านจะต้องใช้เงินเดือน1เดือน ซึ่งแต่ละเดือน มันไม่เกิดประโยชน์อ่ะมันกินไปเดือนชนเดือนมันไม่มีประโยชน์อะไรไม่มีความหมายด้วยไม่มีประโยชน์กลายเป็น เครื่องจักรกลชนิดหนึ่งทำงานไปวันๆเพื่อกินเดือนไปเดือนชนเดือนอันนี้เขาเรียกว่าหมดสภาพแล้ว หมดสภาพก็คือทาสดีๆนั่นเอง นะครับทาสยุคใหม่เพราะนั้น ทาสจะต้องหาทางที่ออกจากการเป็นทาสก็โดยการ เอาเงิน1เดือนนั่นน่ะหยุดมันสัก1เดือนน่ะคือไม่ทำงานน่ะ นะหยุดมัน1เดือนเลย ก็เหมือนกับลงทุน1เดือนน่ะ นั่งดูคลิปวิดีโอ ดูแล้วปัญญาเกิดแน่นอนปัญญาเกิดแน่นอนฮะดูคลิปให้ครบถ้วน ปัญญาเกิดเป็นระดับโสดาบันธรรมาธิปไตย นะ เพราะต่อไปนี้จะไม่ใช้ประชาธิปไตยแต่จะใช้ธรรมาธิปไตยซึ่งมันต่างกันนะครับ หรือจะเรียกให้เข้าใจง่ายๆคือประชาธิปไตยแต่เป็นประชาธิปไตยชั้นสูงไม่ใช่ชั้นล่าง นะครับเป็นประชาธิปไตยแบบชั้นสูง ด้วยจิตใจที่สูง เพราะมันไม่ใช้ระบบทุนนิยมเลย ถ้าคุณเป็นประชาธิปไตยชั้นล่างก็คือคุณอยู่ในทุนนิยมนั่นเองเพราะทุนนิยมมันครอบทุนนิยมเป็นผู้สร้างประชาธิปไตย ไม่ใช่ประชาชนเป็นผู้สร้างนะฮะ ทุนนิยมนี่แหละ มันสร้างประชาธิปไตยขึ้นมา แล้วก็ หลอกล่อประชาชนออกจากบ้านมาทำงาน ทุนนิยมมันเลยเติบโตนั่นแหละ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ เป็นระบอบธรรมาธิปไตยและไม่ได้ใช้ประชาธิปไตยไม่ใช้ประชาธิปไตยและก็ไม่ได้ใช้ ทุนนิยมไม่ใช่ระบบการค้าทุนนิยม คือหายไป2อย่างก็คือระบอบประชาธิปไตยแล้วหายไป3อย่างระบอบประชาธิปไตยระบอบเผด็จการแล้วก็ไอ้ทุนนิยม จริงๆคือหาย2อันนั่นแหละเพราะทุนนิยมมันครอบทั้งเผด็จการแล้วก็ประชาธิปไตยทุนนิยมมันครอบทั้ง2อันเนี้ย นะฮะ ก็คือหายไป2อันคือทุนนิยมคือทุนนิยมครับกับไอ้ระบอบเผด็จการกับประชาธิปไตยชั้นล่าง หายไปเลยทั้งสองอันนี้ ก็จะเกิดเป็นสิ่งใหม่ก็คือระบอบการค้าแบบใหม่ แบบเมตตาธรรม นะครับ กับระบอบการปกครองแบบใหม่แบบธรรมาธิปไตย เป็นอย่างไร ต้องเข้าดู และให้คิดว่าคือการทำมาหากิน คือการทำมาหากินนะ ที่
ขณะนี้เวลา
ทำสำเร็จแล้วก็จะมีกินไปตลอดชีวิต
0.30 น.
นะครับมีกินไปตลอดชีวิตนะฮะทำไปเนี่ยลงทุน1เดือนก็ทุบหม้อข้าว เหมือนทุบหม้อข้าว ในยุคพระเจ้าตากก็คือทุบหม้อข้าวตัวเองอะ สมัยพระเจ้าตากทุบหม้อดินแต่นี่ทุบหม้อข้าว หม้อข้าวคือเงินเดือน1เดือนนั่นเอง ทุบไปหนึ่งเดือนเพื่อมีกินไปตลอดชีวิตดังนั้นทุกคนต้องลงทุนทำ ก็แจ้งให้ทราบจะได้มีกำลังใจทำครับ เชิญทุบหม้อข้าวยุคสมัยใหม่เพื่อมีเงินเดือนไปตลอดชีวิตและมีทุนสำรองคนละ6ล้านบาท และ6ล้านบาทนั้นอาจจะพลิกเปลี่ยนประเทศไทย มันเป็นกระสุนนั่นเอง ที่จะ จ้างท่านเป็นคนไทยตัวจริง สวัสดีครับ